ครับ สวัสดีครับ ช่องมหาเฮง ม่วนชื่น มื้อนี้มาพ้อเสี่ยจวนครับ เพิ่นเหมามาแล้วครับเหมามาแล้ว เก้าสิบใบครับ กลับมารับชมรับฟังนำกันครับ เพิ่นฝันจั่งใดเพิ่นจั่งได้เหมาหลายปานนั้นครับ เพิ่น ฝันดีบ่ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อให้เป็นกำลังแรงใจครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ กดติดตามครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ มาเบิ่งเสี่ยจวนครับมาเบิ่งมาฟังนำกันครับเพิ่นว่าจังไดแหน่เพิ่นฝันอีหยังแหน่เพิ่นสิเหมาหลายแท้
ครับมื้อนี้แอดมินได้มาพ้อเสี่ยจวนพอดีครับ
มารับชมรับฟังไปนำกันครับ
อ่า เอฟ ซี ถามหาหลายครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออ
อ่า เอฟ ซีถามหาตามเพิ่นให้เด้อว่าซั่นเนี่ย <laughs> ตามเพิ่นให้เด้อเพิ่นฝันดีไปเออ
วันที่สิบหกเดี๋ยวจะโทรมาบอกเราเด้อ
ครับ โอ
เอ้อยังมาเศร้า
โค้งสุดท้ายเนาะเนี่ย
เออเดี๋ยวมันเอาแบนๆกันเนาะ
อ่า
เอ อ อันนี้ก็ซื้อไว้และล่ะ
โอ้ อ่า
ที่ที่เลขกัน ห้าสองห้าสามห้าสี่เนาะ
ครับผม
จะจะจะเน้นๆมันเดี๋ยวมันหาสาม
ครับผม
เอออันนี้ก็ซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่
โอ้
เดี๋ยวจะเอาไปเบิ้ง
ครับผม
อันนี้นะห้าสาม
ป่า <laughs> โอ้
นี่นะห้าสาม
อ่อนซ่อน มึงรวมเฮียเพิ่นจวดจ้าดคักบ่
เออห้าสาม
เพิ่นลงทุนหลายใบเลยเด้อครับ
เออไม่ได้ห้าสามเลยนะประมาณประมาณเก้าสิบใบละที่
ห้าสาม
ครับ
เฮียเพิ่น
เออ
จัดเน้นๆเหมายกแผง อ่า
เออ
อ่าตัว
เออมันออกตัวนี้ก็จะได้อยู่
ครับผม
โอ้สุดยอดค่ะ
โอ้จนยาวเลย
เออเก้าสิบใบละเก้าสิบกว่าใบ
โอ้ย
เก้าสิบใบ
เออ
เฮียเหมามาแล้วครับ
ด้วยไอ้
เออ
อันนี้หาซี่อันนี้ได้สิบ หาซี่ว่าเอาไว้หลายดอก
หลายกว่าอยู่แผง
เออ อันนี้หาสอง
นักแม่นหาสามค่ะเนาะ
เออหาสาม
จักใบละหาสาม
เก้าสิบกว่าใบ
ห้าสามเหมามาแล้วเก้าสิบกว่าใบครับ
เออ
สาธุสาธุเนาะ
เออ
โอ
นี่ละ
้ ง่ายเหยียด
ลองซื้อบ่เนี่ยอย่าซื้อหลายหลายหาหานบ่ได้หานบ่ถือเดี๋ยวก็บ่ผู้ใดรู้จักจักคนเนาะ
โอ้ตักตักมันติดตัวไหนเนาะ
นี่ค่ะ
เออออกตัวไหนแล้วก็จะซื้อไว้ลองเบิ่ง
เฮียเนาะ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันหาสามล่ะ
อ่าที่เฮียมากๆเนาะ
อันนี้สิบห้าใบจัง เอออันนี้หาสี่แล้วตัวเนี้ยมันหาสาม
ครับผม ห้าสองนิดหน่อย
เออหาสองกับสิบเอ็ดใบ
เออกันกันไว้
เออไม่สิบเอ็ดใบหาสอง หาสามนี่สิบใบ ก็หาสี่
อ่า
กล้องมันก็คือบ่ซื้อหา
ห้าสองห้า
แต่มันออกว่าตัวนี้ก็ได้หลายอยู่
หาเจ็ดหาหกก็แหม่จะคือเบาเนี่ย
หลายล้านอยู่
บอกผมมักตัวแล้วเอาตัวนั้นคุณแม่
<laughs> ดวงของเพิ่นเนาะ
เออถามว่าถือ
อ่า ครับผม
ได้แล้วได้แล้ว
ก็คือว่า
ไม่สิไปขึ้นให้เอา
ได้หลายอยู่มันออกหาสาม
จ้าโอ้ขอบคุณหลายๆ
เออแต่ว่าเอฟ ซี ก็จะซื้อหลายหลายอ่ะซื้อพ่อฟังยายมันเดือดร้อน
เออ
ยายมันเดือดร้อนครอบครัวเจ้าของเนาะ
<laughs> ครับผมคันมักน้ำเฮียก็จัดเลยเนาะเฮียเนาะ
เออก็ซื้อร่องเบิ้งเนี่ย
ครับผม
แค่พากันซื้อหลายหลาย
เอาแตะภาพงานก็ได้ดอกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอากันแม่น
เจ้าซื้อแล้วบ่นี่ เจ้าซื้อแล้วบ่นี่
ซื้อแล้วครับเดี๋ยวของผมมัน
ได้แล้วช็อตเด็ดนี่บ่เป็นหยัง
ใบเท่าใด
ใบละอันนี้อันนี้ชุดนึงนี่สองพันสองพันสอง
ป้าเดี๋ยว
อันนี้อันนี้หกร้อยหกร้อยอันหาใบหกร้อย
วันที่สิบวันที่สิบหกขออนุญาตโทรหาให้มาหาเองค่ะให้มาหา
เออได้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 เออให้มาให้โทรหาผมก็ได้
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวมาอยู่บ้านท้องให้อีกทีนึง
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าจะจะจะได้เมื่อนะ
เดี๋ยวก็รอดเลขปูน้ำจากผม อันนี้ผม
เออมักส่วนตัว
มักส่วนตัวคือผมไปในก็เล่นหาล่ะ
ครับผม
ที่ที่ผมบอกให้ฟัง
โอ
ค่ะค่ะแต่นี่คือจัดมาแล้ว
้
แต่ดิจัดมาแล้วฮะมันเออครับ
ความ ความความฝันเนี่ยก็เงินเดือนหาคือเก่า
ฮะมีโซ่รับกันแมน
เงินเดือนหาคือเก่าเนาะ
ครับอันนี้ผมซื้อของจริงเลยผมซื้อผมซื้อซื้อเลย
ครับผมเอาเอาเออ
เออถ้าถ้าเลขง่ายออกไปได้หลายอีกเด้นอนว่าล่ะ
อ่า โอ
แต่ผมมักตั้วนี้ผมฝันดีดีอย่างว่า
ซื้อแล้วก็ฝันดี
ครับ
โอ้
ฝันดีฝันดี
โอ้ ฝันดีซื้อลอตเตอรี่มาก็ยังฝันดีอีก
เออ ฝันดีครับ
โอ้ฝันดีแนวไหนเนาะเฮีย
ฝันมีแต่เขาเอาของมาให้ไหม้
โอ
ว่าจะเขาแล้วว่าหาสามมา
<laughs>
เออ
เออมีคนเอาของมาให้เตี้ย
เออ เออลองเบิ้งฮะมันถือน้ำกัน
อ่าอ่าครับ ครับผม
เดี๋ยวก็จะพากันซื้อหลายหลาย
เออ <laughs>
เออซื้อผู้น่าซื้อตามกำลังเจ้าของ
ครับผม
คือผมเนี่ยมันได้ได้กำไรมาหลายงวดแล้วเนาะ
โอ้ยหลายละ
ผมได้มีทุนแม่นว่า
หลายล้านแล้วเนาะ
เออผมผมได้มาหลายอยู่ แต่ว่าผมมันเป็นแสนผมก็ยังบ่เป็นอย่างนั้นผมมีทุน
ครับผม
ให้ เอฟ ซี เนี่ยอาจจะซื้อกันซื้อ นิดๆหน่อยๆ
เออโล
ซื้อไว้มันมันมีกระสุนก้อนนะครับ
เออ <laughs>
เห็นมีกระสุนก้อนงวดหน้าเขาจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม จักใบสองใบเนาะเฮียเนาะ
เอองวดนี้มันออกสองเทือนบ่ล่ะ
เออ
อย่าพากันซื้อหลายหลายซื้อข้อฟัง
<laughs> อืม
คันหามีทุนเราบ่ว่ากัน
เออ
เอออันนี้ทุนเราคือว่ากัน คือผมเนี่ยแม่แม่ผมมันแสนหนึ่ง
บ่ลงทุน
มาวันนี้ผมก็ได้แปดแสนแปดแสนหนึ่งหมื่นเนาะ
ครับผม
กำไรกับเจ็ดแสนกว่าเจ็ดแสนสี่
เออเจ็ดแสนกว่าครับผม
แม่ผมหมดคนละแสนอีกเจ็ดงวดผมยังได้ยังได้อีกอยู่บ่ล่ะเออเขาจะเดือดร้อนครอบครัวจะเฮา
ครับ เออ
เออ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของเฮียเนาะ
เป็นทางเราจะไม่ใหญ่ซื้อหลาย
เนาะเนี่ย ครับผม อ่าเฮียฝาก เอฟ ซีมาเพิ่นว่ามีตามกำลังกับของเนาะ
เออ
เอ่อเป็นเลขของส่วนตัวของเพิ่นครับอันเนี้ยอ่า
แมน ครับ อันนี้ผมมาผมได้ซื้อไว้
ครับผม
ครึ่งวันนะคือการครึ่งวันอ่ะเก้าแปดนะผมได้หกสิบห้าใบเห็นบ่
โอ
ผมก็ซื้อแบบนี้แหละ
้ยเก้าแปด
ผมมักแต่ได้ผมจะซื้อตัวนั้นผมบ่ซื้อ ผมบ่ซื้อใหญ่
อืม ครับผมคือมั่นใจนะเฮียเนาะ
ครับมันจะได้ผมซื้อตัวนั้น
เลข ครับ
เออวันนี้ผมมาห้ากับสามนี่มีแน่นอนล่ะแต่ไม่จะอยู่
ตำแหน่งใด
ตำแหน่งใดจะหากับสามมีล้านเปอร์เซ็นต์แล้วผมมั่นใจื
อ ม
เสีย
อืม
อืม
เดี๋ยววันที่สิบหกผมจะให้มหาเฮงหรือคุณเจียวหนึ่งหกหาโทรหาผม
เออ ครับ <laughs> อา
ตอนเช้าผมจะมาโทรหาอีกทีนึง
เดี๋ยวขออนุญาตอัดเสียงความได้เมื่อไหร่เขาจะโซ่ไปน่ะ
ครับครับครับได้ได้ได้
อืม อา
เออส่วนเช้าเนาะเออประมาณสามโมงเช้าก็ได้
เจอ ครับผม ครับผม ครับผมพ่อให้
เออเออหามันได้
พ่อให้ เออ
หามันเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงผมจะบอกอีกทีนึง
ครับผม ห้าม
คือเลขเจ้าของเลขพ่วงก็จะเอาไว้อยู่เออ
อืม
หารุ่นเลขกู
เออเลขเรื่องปูใบสองมันนี่เนาะ
บ่ายสองครับปู่สิให้
ครับรอใบสองหามันได้น้ำกันหามันมีดวง
ก็ ครับผม
โอ้ยข้าวออกมาตัวนี้เฮ็ดไงนี่ถ้าข้าวมันออกออกมาน้ำเสียเฮ็ดจังไดนี่
มีโชคมีลาภน้ำกันเนาะ
อื
<laughs>
มหาเลขปู่มาตัวเดียวกันเฮ็ดจั่งใดนี่
แจ้งแล้ว
สิบ่ <laughs> สิบ่มันระเบิดระเทิงเลยบ่ปู่
ผมก็บอก แต่ว่าอยากเยอะแต่มันออกแต่นี่ก็เหมือนแล้วเนี่ยสมซื้อเมี่ยงกรอนอย่าเหมือนเลย
เออ อืม เอาเอาขอให้โชคให้
หามันถือน้ำกัน
ขอให้โชคให้หมานเนาะเฮียเนาะอืมครับ
เอออยากให้ถือคู่คนล่ะ
ครับผม
อยากให้ได้น้ำกันเหมือนผมบ่ได้บ่แพงครับบ่แพง
ครับผม ครับบ่บ่แพงเนาะอืมมัน
บ่แพงผมบ่อ่ำผู้ใด
มัน
แต่ว่าซื้อให้มีสติ
เออซื้อให้มีสติ
มัน มันดวงไผดวงมันเนาะครับเนาะ
เออหามันได้ดวงน้ำกันครับผมหามันถือกันเนาะ
ครับผม ครับผม อืม
หาได้น้ำกันแล้วก็จะซื้อหลายให้มีทุนก่อนนะ
อืม เออ <laughs>
แต่ถึงวันนี้ก่อนวันไหนจะเอาน้ำผมไปเขาจะเขาจะปั้นให้ที่เด็ดเลย
ครับผม ครับผม โอ้เอฟซีติดตามตลอดได้ เอฟ ซี โทรหาเพิ่นเด้อนำตามเพิ่นเด้อตามข่าวเพิ่นเนี่ยว่าสิได้เสี่ยจวนเสี่ยจวนอยู่หั่น
เออ
ผู้ใดก็ได้
ผมก็ถือมาแต่ว่าหางวันมาเนาะ
โอ้ย
หาหาเรื่องหก
หาแต่ของวันบอกเจ็ดแปดเก้ามาเราถือตลอด
ครับผม
ว่าตลอดเรียกเรียกงวดเลย
เรื่องวันมันไม่ได้ไม่ได้สี่ศูนย์สี่ไม่ได้ได้หลายไม่ได้เลขสามตัวนั่
<laughs> ได้ได้ทั้งบนทั้งล่างอีกเนาะ
เออคิดกันแค่สองพันบาทเนี่ยเงินหกแสนเนาะ
โอ้ยจะพอเชื่อ
สี่ศูนย์สี่หนึ่งพันบาทพอ
ครับผม
แล้วก็ศูนย์สี่สี่ศูนย์อะไรยังยังพันคูณพันเนาะไม่ได้ออกบนหลอกลางไม่ได้หลาย
<laughs> ครับ
เยอะเนาะ
แต่เลขสองตัวอีนี้นะผมถึงสองแสนเอ็ดมาเมื่อ
อืม
แต่เลขสามตัวมันได้ก็ได้มาอีกหกแสนนะนะเออได้เป็นแปดแสนเอ็ด
ครับครับ อื ม
โอ้ยเฮียเพิ่นเหมาเกลี้ยงแผงมาแล้ว ความชอบส่วนตัวเพิ่นนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ความชอบส่วนตัวเพิ่นครับ
สองเจ็ดเก้า
เอ่อ ห้าสามครับ
ห้าเจ็ดห้าสี่
ห้าสามผู้ใดมักน้ำเฮียก็จวดจัดเลยครับเพิ่นนั่งมั่นใจคือเก่าครับเลขเพิ่นห้าสามเพิ่นว่า
เออมั่นใจครับมั่นใจ
เออ ครับมั่นใจอ่า
มีพันเปอร์เซ็นต์ละล้านเปอร์เซ็นต์ละไป่
อาครับต้องตามเซียนเพิ่นล่ะครับอ่า
เออ
ก็
แต่ผมฝันอะไรว่าผ่านอย่างเดียว
นี่ครับ โอ้
คืองวดงวดหลายปีผมจะบอกให้ฟัง ตอนมันออกเจ็ดเจ็ดตองวด ผมได้ล้านล้านบาท
ปาด
ผมนอนอยู่กลางคืน
อืม
นอนอยู่เอาหัวไปข้างนอกผมนอนนอนหลับคือบ่หลับผมมาสิ มันมีคนบอกกันผู้เฒ่ามาบอกกัน แปลเลขมากเจ็ดเจ็ดเลย
อืม
บัดนี้บัดนี้อันนี้ก็ตื่นขึ้นพอโอขึ้นมาไม่เหมือนว่าบอกอยู่หัวมามันจะ น่าไปหาว่าเห็นจะคน บัดนี้ยังมือเศร้า เลขสิออกงวดงวดก็งวดมันออกห้าเจ็ดเจ็ดนี่แหละ
อืม
เพราะว่าบัดนี้มีพี่บ้า ผมขายของนี่เนาะมีพี่บ้ามาหาผมอีกเด้หาโมงเศร้า มาผมนอนหลับมาตีมาตีมาตีทางน้ำแข็งผมตื้มตื้มตื้มลุกลุกลุกไปซื้ออะไรแม่เจ็ดเจ็ดมา
อ่า
อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยตอนตอนผมไปก็ขึ้นเลย
เออ
คนยางมาได้เนี่ย
นะ บัดนี้พี่บ้ามาเนาะมาเคาะตื้มตื้ม
เรียก
เออ
ผมมาจากศาลเจ้าปู่ย่าผมจะให้เลขเจ้าถือ
โอ
เป็นล้าน้เลยไปซื้อเลขเจ็ดเจ็ดซื้อเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้
อื
ซื้อแล้วก็แล่นมาแปดแสนผมจะเอาเงินให้เนาะ
ม
ผมจะเอาเงินให้เอามาเขามาบอกเลยมันไม่ย่ำมันนะยานผมว่าซื้อกับขึ้นนะนะ
<laughs> โอ้ครับผม
แล้วผมนี่เป็นล้านว่าน่ะว่า
โอ้ ย บ่ต้องกลับเลยเนาะ
แม่นเจ็ดเจ็ดมาหลายปีแล้วนะปีนะ
ครับ
โอ้ยสามสี่ปีขึ้นเนี่ย
โอ้ประมาณห้าปีหกปีเลย
โอ้ยปีนั้น บ่เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง
เออมันออกตอนมันออกตอนวันกันเลย
อืม
มันออกตอนวันกันเลยอะไรผมเล่าครับเขาว่าผมพี่บ้าว่าไปซื้อเลขตัวเก่า
เออเจ็ดเจ็ดอีกคือเอา
อืม
เออผมได้ล้านหนึ่งมากันมาเอได้ได้ได้ห้าแสน มันมาเคาะหน้าบ้านผมเติมเติมลุกลุกไปซื้อเดี๋ยวนี้ไปซื้อเดี๋ยวนี้
อืม อืม
เพราะว่าก็คือผมฝันได้แล้วว่าคือคือคนมามา
คนมาบอกเจ็ดเจ็ด
เออคนมาบอก
อืมครับผม
นั่นล่ะ
แล้วก็บาดนี้ตื่นยังภาษาว่าพี่บ้ามาตอกย้ำอีก
เออมาตอกย้ำอีกไปซื้ออะไรไม่ใช่ว่าท่านซื้อหลายได้หลายเล่นห้องกล้ากล้า
อืม
บัดนี้มันนั่งหาใส่เขาบ่เห็น
บอกแล้วก็แล่นหนีเลยเนี่ย
เออนั่งหาใส่ว่าจะคือเขาแปลงร่างมากครับผมจะ
อืม
ผมก็หาเขาไม่เห็นเลยเพราะใหญ่มันก็จะหาพันนะ จนปาดเท้าคู่มือยังไม่เห็นอีกเทีย
<laughs> ผู้มาบอกโชคได้เจ้
แมน ผมจะเล่าให้มันน่ะหาพันเดี๋ยวว่าเป็นบ้ามันให้มันหลายกันอยู่ว่าได้จังสินะให้มาอีกจะให้มันเท่าละหาพันจังสิ
ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ตามเสี่ยจวนเพิ่นว่าล่ะครับ สำหรับ มื้อวันที่สิบหกตอนเช้าแอดมินที่โทร ถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับ ให้เพิ่นฟันธงว่า ตัวใดแท้ มาใหม่บ่หรือสิตัวใดอีก อ่าตามเพิ่นบอกครับ เพราะว่าแอดมินที่โทรหาเพิ่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามไว้ครับ สำหรับเสี่ยจวนครับ แอดมินที่โทรหาเพิ่น วันที่ สิบหก ตอนเช้า ครับ ติดตามไว้ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ขอให้มีโชคมีชัยครับถ้ามัก ตัวเดียวกันครับเสี่ยจวนกาลงทุนไปจักหน่อยครับ เพิ่นมาตามเพิ่นว่าแหละครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ อย่าลืม ติดตามไว้ครับ ติดตามไว้วันที่ สิบหก ครับ เสี่ยจวน รายงานข่าว จวดจ้าดครับ สวัสดีครับ